ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานด้วย ไม่ใช่เอะอะจะเอาดังใจตัวเองเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่จบ นานแล้วนะนานแล้วนะ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมานานค่ะแต่มันเพิ่งเข้าสู่กระบวนการได้เดือนกว่าๆเอง เราก็พยายามทำเต็มที่แล้ว ไม่ใช่คุณคอยแต่ตำหนิคนที่เขาทำอย่างเดียวเลยอะ
นี่อันนี้ก็สวย
เออ
แบบเรียบ
บางคนก็ติจังเลย ช้าไปนะจะให้ดิฉันไปบีบคอตำรวจว่ารีบทำรีบทำรีบทำเหรอคะเราก็อยากจัดการเขาให้เร็วที่สุดเหมือนกัน เออ ไม่ใช่จะเอาตามใจตัวเองว่าต้องรีบต้องรีบเมื่อไหร่จะจบเบื่อแล้วนะเบื่อก็ไม่ต้องดูค่ะออกไป เออ กว่าจะเป็นเนี่ยพอเรื่องเราเนี่ยส่งไปกองปราบกองปราบก็ต้องสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานสอบพยานกี่ปากกี่ปากกี่ปาก เข้าใจไหมเข้าใจการทำงานของตำรวจไหม อ่ะพอสำนวนอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาจะออกหมายพอออกหมายปุ๊บขึ้นไปสู่ชั้นอัยการชั้นศาล เข้าใจไหมคะถ้าไม่เข้าใจกระบวนการตามกฎหมายอยากเป็นผู้ต้องหาไหมเดี๋ยวจะทำให้คุณจะได้เข้าใจกระบวนการตามกฎหมายว่าเขาทำยังไง <laughs> โอเคไหม <laughs> อันพวกบัวมือบัวพายเอาเท้าลาน้ำนี่
โปรดทราบคุณกิตรวี โคตรสีเขียว คุณกิตรวี โคตรสีเขียว กรุณาติดต่อที่จุดตรวจเอกซเรย์ผู้โดยสารขาออกค่ะ
เราบอกการหาคนไหน
ขอบคุณค่ะ
แม่บอกมีพยานห้าสิบกว่าเรื่องของแม่มันค่ะ <laughs> ตอนกลางวันบอกมีสองร้อย พยาธิเหรอคะสองร้อยนะ ฮะ อะไรอะ มือหนึ่งเหรอ มีพยานสองร้อยปากเอ่ยมีห้าสิบปากพยาธิเหรอคะ แต่วันจันทร์เนี้ยน้องคงไม่ได้บอกหรอกค่ะน้องไม่รู้ มีพยานจากต่างประเทศพยานเรื่องอะไรคะ เอาปูตินมาเหรอ เอาปูตินมาเป็นพยานเหรอ พยานจากต่างประเทศ เอาปูตินมาเป็นพยานเหรอคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนั่นก็คือเวรกรรมที่คุณทำไว้นั่นแหละ ส่งผลกระทบให้ลูกคุณแต่ถ้าไม่จริงอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆค่ะแต่ถ้าเป็นจริงก็จะเป็นอย่างที่อ้อพูดนั่นแหละ พยานคุณสามารถจะเรียกใครเป็นพยานก็ได้ค่ะแต่เขาจะมาให้คุณไหมอีกเรื่องนึงนะ เหมือนอย่างที่เขาแจ้งไปทางศาลว่าจะเรียกพมอธิอธิอธิบดีพมมาเป็นพยานคุณสามารถเรียกได้หมดค่ะแต่เขาจะมาไหมก็อีกเรื่องนึง ให้เป็นพยานว่าลูกคุณเป็น องค์เพชร เหรอ ยินดีกับรางวัลขอบคุณค่ะ พลังด่าของเราทำให้เราได้รางวัล <laughs> วันที่หนึ่งพี่หนุ่มไปขึ้นศาลค่ะ
หน้าซ้าย
สวย
สวยแล้ว
มาดู
อะไร
มาด้านซ้าย
ก็มารุ้นกันว่าอธิบดีจะไปเป็นพยานให้เขาหรือเปล่า
ดู ผลงานดิ
ถ้าไปเป็นพยานเนี่ยก็เหมือนประมาณว่า ถ้าถ้าอธิบดีไปเป็นพยานให้ฝั่งเชื่อมจิต
เหมือนโปสเตอร์
เหมือนคุณกำลังเปิดศึกกับประชาชนเลยนะคะ
เรียกว่า
อืม
ถ้าอธิบดีไปเป็นพยานให้กับกลุ่มเชื่อมจิต คุณกำลังเปิดศึกกับพุทธศาสนิกชนอย่างพวกดิฉันเลยนะคะ คนสุราษฎร์เบื่อเชื่อมจิต คนพุทธทั่วประเทศสามารถ เอ่อสามารถแจ้งความได้ค่ะ ก็ต้องรอดูอธิบดีกระทรวงพมว่า จะไปเป็นพยานให้ฝั่งนั้นหรือไม่ ถ้าท่านไป ท่านก็เปิดศึกกับประชาชน อืม ก็บอกแล้วว่าสิ่งที่ การให้สัมภาษณ์อะไรออกไปเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นพม.หรือสำนักพุทธเนี่ย ถ้าพูดคลุมเครือเนี่ยฝั่งนั้นจะตีไปว่า เข้าข้างฝั่งนั้นทันที ก็เขาทำหนังสือไปยื่นที่สำนักพุทธนะคะ เขาจะพูดอย่างนี้ขั้นตอนการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐ กระทรวงกรมต่างๆนะคะ ถ้าเขาเข้าไปยื่นหนังสือร้องเรียนร้องทุกข์นะคะ กระทรวงนั้นก็จะมีหนังสือตอบกลับภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เขาได้เขาได้อ่านเนื้อความไหม เขาได้อ่านไหมว่าในจดหมายนั้นมีอะไร อ่ะ ทำไมเขาไม่อ่านล่ะ ก็มันไม่มีอะไรไง เขาก็เป็นหนังสือตอบกลับคุณมาแค่นั้นละค่ะ มันไม่ได้หมายความว่ามีหนังสือสำนักพุทธตอบกลับคุณมาแล้วเขาจะเข้าข้างคุณนะ แล้วก็ไม่ต้องไปเที่ยวบอกว่าจะปกป้องจะปกป้อง
ร้องเพลงนี้
เอ่อหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้
ร้องเพลง
ที่เราต่อว่า อย่าค่ะ ถามเขาหรือยัง เรื่องนี้เอาพูดไปตั้งแต่กลางวันแล้ว จะไปปกป้องตำรวจสน.ทองหล่อ จะไปปกป้องสำนักพุทธ จะไปปกป้องพม.มึงถามเขายังว่าเขาต้องการให้ไปหรือเปล่า เอาใจหน่วยงาน หาพวก หน่วยงานรัฐก็จะบอกว่า เราไม่ใช่หมานะ ไม่ต้องมาเป็นเห็บหรอก พูดไปแล้วตอนกลางวัน อืม <laughs> หาพวกไง ถามด้วยเขาอยากเป็นพวกกับพวกมึงหรือเปล่าคะ
นี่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  เอาคุยเป็นเพลง
เขาไม่อ่านเขาจะใช้ในศาลใช้อะไรก่อน ไม่กล้าอ่านไง
ที่รักลองหาไอ้นี่มาสิ
ไลฟ์สดได้แล้ว
เนี่ยใครอยากได้อะไร
สั่งดิดูใน Shopee น่าจะเป็นโฟม
พี่คานุกามิเออ
ปิดคอมเมนต์ไง ไม่กล้าไง
นะ
ชอบพี่คานุกามิ
แล้วดูเครื่องตัวเองไม่ได้หรือไงมันชื่อว่าอะไร
เอ้า มีเซอร์ไพรส์เรื่องอะไร ถ้าจะไปบอกชื่อเรื่องก็มันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะ
มันชื่ออะไร
ไปบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิจะบอกได้ยังไงล่ะ
อืม
หนังสือนั้นนะถ้ามันมีเนื้อความที่เป็นประโยชน์กับเขาอ่ะเขาพูดแล้วค่ะ
พูดพูด
เขาไม่กล้าอ่านหรอก
พูด จริง
เพราะมันไม่มีอะไร ไม่ใบ้ค่ะ
ก็ไปเขาไปดิ ไปเลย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 
เขาไม่กล้าอ่านหรอก อืม ทำเป็นออกมาพูดน้ำสำนักพุทธมีหนังสือมาหาอาจารย์น้อง ก็มึงไปยื่นหนังสือให้เขา
สิบเก้าบาทใช่เหรอเออ
เขาก็มีหนังสือตอบกลับมาเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ สาวกมึงอย่าตื่นเต้น ตลก อ้อพาประชาชนไปร้องทุกข์ต่างๆในสถานที่ราชการต่างๆ เขาก็จะมีหนังสือตอบกลับมาอย่างนี้ทุกหน่วยงานค่ะ ตอนนี้เขากำลังเฮือกสุดท้ายอยู่ อืม ก็นี่แหละค่ะ คือขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ว่าอ้อจะพาผู้เสียหายไปร้องทุกข์กลาโหม นะคะ ไปร้องทุกข์กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงพม หลายๆกระทรวงหน่วยงานภาครัฐ นะคะ เราทำหนังสือไปปุ๊บ เขาจะมีหนังสือตอบกลับมาภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หรือ หนึ่ง เดือน หรือ สี่สิบห้า วัน เขาจะมีตอบกลับมาหมดค่ะ ว่าเรื่องราวที่เราร้องทุกข์ อ้าว ตอนนี้เราตรวจสอบอยู่นั่นนั่นนู่นนี่นู่นนู่นนู่น มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มึงไม่ต้องมาทำเหมือนตื่นเต้นว่าเขาส่งหนังสือมาหาลูกมึงโดยที่มันมีอภินิหารอะไรทั้งนั้นไม่ใช่ค่ะ เป็นเรื่องปกติมากๆจ้ะ จะเอาไปใช้ในชั้นศาลก็เรื่องของคุณค่ะ ขนไปให้หมดละค่ะ พยาธิสองร้อยตัว เออ พยาธิมาจากต่างประเทศขนไปให้หมดจ้ะ เอาไปให้ล้นศาล นะ พูดอย่างกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องอะเนาะ นอนให้หลับนะคะคุณแม่ ถ้ามันมีอะไรเป็นผลดีกับพวกเขา เขาอ่านโชว์แล้วค่ะ เขาโชว์เราแล้ว เออ เขาโชว์เราแล้ว เขาไม่มาทำมาเป็นพูดกลบเกลื่อนหรอก แม่ขององค์เพชร ปากจัดยิ่งกว่าแม่ค้าตลาด ตายแล้ว ลูกเป็นถึงองค์เพชร เป็นลูกบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิม แม่ไม่มีการสำรวมเลย เที่ยวไปสอนธรรมคนอื่นเขา จิตใจตัวเองยังสกปรกอยู่เลย จะไปสอนอะไรใครได้ ยังมีความอาฆาตแค้นพยาบาท อย่าเที่ยวไปสอนธรรมะกับใครค่ะ มันดูปลอม ปลอมทั้งดุ้นค่ะคุณแม่ คนปฏิบัติธรรมไม่ปากแบบนี้หรอกค่ะ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วล่ะ ให้เขาฟ้องมาเถอะค่ะ คือโอ้เคยเห็นคนที่เขาแบบ ไม่ต้องมีลูกเป็นเทพหรอก แค่เขาเข้าวัดเข้าวาเนี่ย เขามีการสำรวมกว่านี้เยอะ เออ การที่บางคนนุ่งขาวห่มขาว นะคะ สอนวิปัสสนากรรมฐาน สอนธรรมะ นั่นนี่นู่น มันก็ไม่ได้หมายความว่าจิตใจคุณจะสะอาด อย่างที่คุณกระทำหรือเที่ยวสอนคนอื่นนะ หายากนะคะ คนจะเกลียดทั้งประเทศขนาดนี้หายากมาก ช่วงนี้เขาจะไลฟ์บ่อยค่ะ เช้าเที่ยงเย็น หาศัตรูไปทั่วบ้านทั่วเมือง อืม ไลฟ์บ่อยไง คนใครล่ะ เป็นไลฟ์โค้ชน่ะ วางแผนการตลาดดีๆนะ อย่าให้แพแตกนะคะ เวลาถูกคดีความ
เจ๊รักอันนี้เจ๊รัก
เดี๋ยวพอวันจันทร์เรามีเซอร์ไพรส์วันอังคารเรามีไปกองปราบก็จะไลฟ์แข่ง แต่วันจันทร์เขาไม่รู้หรอก ว่าเราจะไปไหนทำอะไร แต่วันอังคารเขารู้เขาก็จะไลฟ์ช่วงเวลาที่เราไป แล้วก็แอดมินเขาก็จะตั้งหน้าตั้งตารอหน้าจอ เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน หลักฐานเยอะเนาะ หลักฐานเยอะ เขาบอกว่าไม่มีใครเกลียดเขานะเขาไปเดินตะลงตลาดก็มีคนขอถ่ายรูป เขาอาจจะถ่ายรูปไปแล้วเอาไปลงบูลลี่หรือเปล่า ว่าได้มาถ่ายรูปกับตัวประหลาดหรือเปล่า หลักฐานเยอะค่ะ จะเอาไว้ใช้ตอนไหน มีคนขอถ่ายรูปน้องเต็มเลย <laughs> คนสุราษฎร์ชอบของแปลกเหรอคะ ไม่น่าใช่อ่ะ เขาพยายามเอารูปมาอ้างอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ อืม มาเดินแถวกรุงเทพหน่อยดิ
เชื่อมหูฟังยังไงเหรอ เชื่อมหูฟัง
ก็ดึงออกมา
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว ก็
เรียวมือ ไม่มี
ลอง ลองแตะหูแช่ไว้ดิ
ดาวถามว่าจะกินตับไหม ข้าวเหนียวตับ ก็พูดประมาณร้อยรอบแล้วนะคะว่า เรื่องนี้เราเปิดโปงมาตั้งแต่เดือนธันวา แต่เรื่องพวกนี้หน่วยงานภาครัฐเพิ่งจะออกมา
คือดูหลายรอบแล้ว
action ตอนพฤษภามิถุนานี่เอง พฤษภานี่เองค่ะ ฉะนั้นคุณต้องรอนิดนึง อือ